ฮอดปากซ่องแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จอดซื้อนักกินครับ น้ำ เอ็มร้อย แล้วก็จอดกินข้าวพี่น้อง มินิบาร์ก็จอดนี่พอดี รถนักร้องมาจอดปั๊บเห็นแต่มินิบาร์ย่างกินข้าวสดๆอยู่ ตอนนี้ผมจะมากิน อ่า เลือกจะเป็นกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าพี่น้องสดร้อนๆสวงๆเนาะ เวลานั่งพักไปน้ำรถจะได้ส่วง เป็น อ่า เป็นนั่นปั๊มปากช่องไฮเวย์พี่น้อง เป็นที่จอดประจำเลยนะครับ แบบร้านอาหารหลาย ร้านค้าหลายเลยล่ะ พื้นที่จอดรถนี่กว้างขวางมากเลยนะครับ มีเซเว่นสองอัน เราสั่งก๋วยเตี๋ยวกันนะครับพี่น้อง ก็ได้เก็บบรรยากาศจนฮอดงานนะครับอยู่ลงคลิปนี้ไปถึงก็สิลงคลิปให้เบิ่งเลยนะครับฮอดงานก็สิถ่ายเก็บจนจบคลิปแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศตอนเล่นอีกนะครับพี่น้อง ตอนตอนที่เราเล่นคอนเสิร์ตอีกแล้วก็จะเอาไว้ลงพรุ่งนี้ประมาณนี้พี่น้อง น่าจะเป็นสองคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอนี่เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับน่าผมมานี่ผมจะกินนี่ประจำพี่น้องเดี๋ยวคอยดูนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ผมจะกินประจำเลยพี่น้องตรงนี้บางเทื่อก็แต่ว่า <laughs> จอดบางเทื่อก็แต่ว่าสามรอบแล้วที่ผมกินแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ บางที่ก็กินข้าวมันไก่ข้าวขาหมูพี่น้อง อาหารเต็มไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นร้านค้าพี่มันก็ยาวไปอย่างเงี้ยพี่น้อง จะมีขายน้ำขายอะไรขายไอติมขายนี่เตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีข้าวเปล่าก็สิ่งนะครับยาวไปก็เป็นก็จะเป็นคือละก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมีข้าวมันไก่ข้าวราดแกงประมาณนั้นพี่น้องที่ว่าถึงเด้อกว้างขวางอาหารการกินหลายเซเว่นมีสองอันปตทใหญ่เลยครับผมปากช่องไฮเวย์ที่จอดประจำของทีมงานเวลาเข้ากทมนะครับเขาเซเว่นมาแล้วเนี่ยมันมีน้ำดื่มเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอตัวกินแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะไปของน้ำของทายเรียบร้อยจะเดินทางต่อครับผมเจอกันที่สามห่วงบางปูนะครับ กินเสร็จแล้วครับพี่น้อง กินเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ย่างไปไปหารถหาไอ้นั่นกับบ่มีพี่น้องอยากกินบักพร้าวเผาไหม <laughs> น้ำบักพร้าวบักพร้าวเนื้อบักพร้าวหอมๆคือได้แซ่บแต่ดอกรถหลายครับโอ้มีดิบัตรจอดอยู่ย่างหาบักพร้าวเผาก็บ่เห็น <coughs> กินก๋วยเตี๋ยวแล้วรองท้องแล้วก็เดินทางอีกประมาณสามชั่วโมงนะครับผมถึงตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงพี่น้องบ่ายโมงนะผมเราเล่นวันนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ เล่นวันนี้ทุ่มหนึ่งนะครับเอาขอตัวขึ้นรถนะครับผม รถนักร้องนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมบนรถนะครับ บรรยากาศเดินทางนะครับ ชมวิวสวยๆ เหนือกับกลับบ้านแล้วพี่น้อง เล่นเสร็จแล้วก็กลับเลยนะครับ ก็มีเวลาพักผ่อนอยู่สามวันสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเตรียมตัวเข้าไปวันพักแล้วก็ยี่สิบสามเราไปกันที่อุดรนะครับ โอ้ ลากแก้ม ลงคลิปหน่อย เออไปถึงเราถ่ายคลิปไปเด้อ ยินวะ ไปถึงเราถ่ายคลิปให้ สักหนึ่งคลิป ลากแก้มของเรา บรรยากาศดีดีพี่น้อง เอาถ้าปลอดฝนมาแรงอ่ะโอเคนะ
ฮอดสระบุรีเลี้ยวซ้ายข้อยดีใจโลดเด้เอ้แคท
เสียงความรถพี่น้อง
คันฮอดสระบุรีเลี้ยวซ้ายนะ
เออ
อ่าบรรยากาศ วิวสวยๆตามทาง ลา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  นี่เวลาบ่ายสองนะครับ
คือแซ่ลงไปแซ่ผัวพี่ซะ
สุดยอด วิววิวดีมากนะครับ ให้บรรยากาศในเบื้องต้นพี่น้อง วิวสวยๆ ลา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  ทุกคนนอนนะครับบางคนก็นั่งเล่นโทรศัพท์ผมก็อยู่ท้ายคลิป ให้เบื้อง สักส่วนหนึ่ง ชอบวิวครับตรงนี้ครับเรียกออกจากปากซอยที่เขาสระบุรีพี่น้อง ชอบวิวตรงนี้จริงๆมันสวยดี เป็นภูเขา
สงสัยเขาบ่ให้เลิกเกินหกทุ่มมั้งหน่อยเขาเลยให้เล่นเร็ว
ถึงเที่ยงคืนครับวันนี้
เยายว่าเพราะว่ามันในเมือง
ผู้จัดบ่เคยจัดหม้องนี้เทื่อแรกเลาเดะ
บ่ โอ้
มันเป็นเอฟ
เรื่องเยอะ
ซี วงเราแหม เออสังกะสีกับอั่นไฟประดับข้อยก็หาให้อยู่
อ๋อแบบว่าเป็น เอฟ ซี ได้
มาถึงแล้วเราพี่น้อง สามห่วงบางปู หาตำ แดงตำทั่วกินจะคกก้อนคือดิเสียบ พระเจ้านอนทั้งรถโอ้ห่อนข้างห่อนไหนแต่พี่น้องเลย ห่อนไหมพูด ต้องเดือด โอ้ตาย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 เดือดครับคน รอบสังกะสีแล้ว เริ่มทุ่มหนึ่ง ไม่เกินสองทุ่มมาสั่นเด เป็นยังไง สิได้เล่นง่ายปะ เพราะว่าแดดอัศจรรย์โอ้ข้างในมันลมมันบุญบังไฟ เขาว่าฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเขาเจ้าว่าฝนตกเมื่อคืนยังแห้งเลย โอ้ยเปิดเพลงแต่ร้านนี้ก็ได้ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งข้างในดอกเด้อพี่น้องเด้อเราไปซื้อของก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ ตำไอ้ยังก็ตำแตงตำทั่วมันก่อนที่ที่ช่วงพี่น้อง มันจะเป็นแต่ช่วงตาซืนบ่ แต่ว่าเวทีกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องไฟก็ได้ติดหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหาตำทั่วตำหยังแซ่บๆก่อนพี่น้องคือจะช่วงเมื่อยรถ ช่วงงอบาเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยรถมันขึ้นวินวินยังไงดอกข่อยก็เลย คืออยากสม ตำ ตำแตงตำเอ้ยตำทั่วตำแตงไปสินะ อืม อืมก็ปิ้งตับไก่ไก่นี่เขาซื้อมาจากปั๊ม ปั๊มพุทธสงฆ์ ของห้องทอง ห้องทองตอนขึ้นมาพี่น้อง น้อยน้อยหนึ่ง วินหามันเดี๋ยวได้นอน นอนนอนนี่ว่ะมองก๋วยเตี๋ยว เรื่องขึ้น อามช้างกับหลับตื่นตื่นพี่น้อง รถไม่ไหว หลับตื่นตื่นมาหอด อยากช่วงแค่สนอกว่ะเห็นนั่นที่เขามาเห็นพอดี เห็นนั่น ร้านต่ำนี่พอดี ไปเจอต่ำพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศครับผมกินแล้วแล้ว อ๋อจะมองพระเอก
โอ้ฮอดแต่เที่ยงกว่าไปนอนเล่นอยู่วัด
ออกมาจากโมงเลยดิ
ไปนอนเล่นอยู่วัด
มาออกมาจากโมง
ออกมาตีสาม
จากบ้านเขา ฮะ
ออกมาตีสาม
ปัดโถ
จะออกมาจากโมง
กัน ปล่อยออกมาจากบ้านสิบโมง ออกจากพุทธสงฆ์เด้บ้านข่อยเด้ แต่หมู่เพิ่นออกมาประมาณหกเจ็ดโมงเช้า ทีมจอพี่น้อง กำลังเสียบไฟอยู่ ผู้บ่าวทีมจอ หน้างาน ฮะ
ดีนะมันล่ม ตั้งของตากแดด
อย่าว่าเบิดแดดแล้ว <laughs> ฝนมาเด้อ
เดี๋ยวว่า
มาไก่ปานนี้เด้อให้ได้เล่นนะตี หน้างานวันนี้ครับ คักอีหลี เดินกว้าง เพิ่นว่าฝนตกย่างคักพี่น้องอยู่นี่เมื่อคืน ฝนตกย่างคักนะครับ ฝนตกแห้งไปสั่นมาอยู่นี่ มื้อนี้อย่าให้มีเด้อฝนก็ได้ ทีมไฟทีมนี่ทีมจอทีมหยังก็เกือบแล้วแล้วครับพี่น้อง ทีมจอแล้วแล้วแล้วเหลือแต่เครื่องเสียงเครื่องเสียงก็น่าสิเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเหลือแต่ค้านหน้าแล้วก็เก็บของ เห็นว่าจันเตา
ครับ
<laughs> เรียบ
น้ำเต็มเลยนี่
บ่
เขาห้องจะซาออกมาเมื่อเช้า
โอ้สูบอกสิ
เขาซาเอานี่ซาสิคู่เขาก็เท
โอ้แสดงเฉพาะว่าฝนแห้งเมื่อคืนนี่ โอ้ว่าน้ำเต็มมาท่านว่าจันเตาว่าพี่น้อง น้ำเต็มเลยพะนะ ใต้เวทีมีแต่ตุ่มนี่พี่น้องสำบุญมังไฟว่ะ
ข้างล่างนี่มืออยู่ได้
นั่นบ่
แม่ครับ
น้องคนนะ น่าจะเป็นเจ้าภาพนะเพิ่นมาเคลียร์พื้นที่อยู่พี่น้องเคลียร์พื้นที่หม่องไหนมันล่มนะคิดว่า
ครับขอบคุณพี่นุชนะครับสำหรับโกโก้ให้ทีมงาน
พี่นุชจากไหนพี่นุชจากไหน
จากไสเนาะ พี่นุชจากไสวะ จากไส พี่นุชนั่นแหละครับ
เออขอบคุณพี่นุชจากกทมนี่แหละเนาะ
ครับผม
เออเพิ่นเอามาส่งเองเลยบ่
เพิ่นมาส่งเองครับ
แต่ว่าจะคนไหนตี
แม่นครับ
เออมีโกโก้มีอีหยัง
โอ้ยชาเขียวเยอะแยะ
ชาเขียวเลย
ครับ
มีกินครับ
มีชาเย็นเยอะแยะ
เขียวปั่น
จากพี่นุชมาเจ้าเดียวเลยมา
เจ้าเดียวครับ
ให้ให้นักดนตรีทั้งหมดสิบแก้วมันวะ
แม่นสิบคนเลย
มีโกโก้มี ชาเขียว
หลายอย่างกาแฟกาแฟ
ชาเย็น
กาแฟ ชาเย็นพี่น้องครับผมอันนี้ เอฟ ซี คือเพิ่นออกมาให้ตอนกลางวันนะครับผมตอนแดดร้อนๆเลยเปรี้ยงๆเลยนี่ครับ ตอนนี้เวลาอุ้ยห้าโมงแล้วเด้จันบิวคือแดดแท้วะ
ห้องแปดไอ้ฮอด
ตะเวนพันตกดินอยู่พี่น้อง
คุณทีมงานเฮาก็อยู่คุณน่ะ
แดดคักเนาะพี่นิ้งเนาะ
จะว่าฝนมาเด้อหมดเลย
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
มาไก่ปะเนี่ยได้เล่นนะเตีย เออเอาพี่น้องส่งท้ายคลิปนี้ครับผมเก็บบรรยากาศการเดินทางมาจนว่าหอดงานพี่น้องขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ